กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำ ห้า ต้นไม้มงคล ว่านมงคล ตระกูลเศรษฐี เชื่อว่าปลูกแล้วรวย เฮง ค้าขายร่ำรวย ยิ่งปลูกยิ่งรวย ฮวงจุ้ยบ้านดี นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เนื้อหาที่ปรากฏในวิดีโอนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อให้งมงาย แต่เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลที่ทำกันมานาน ซึ่งแต่ละท่านมีความเชื่อและความสนใจแตกต่างกันออกไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านต่างก็รักต้นไม้แล้วก็เป็นสายต้นไม้กันใช่ไหมคะ เพราะเชื่อว่าทุกท่านนั้นหลงรักความสวยงาม ความเขียว ความเป็นเอกลักษณ์ของต้นไม้ว่านมงคล แล้วยิ่งเวลาเขาออกดอกก็ยิ่งมีความสุข แล้วก็ดีใจใช่ไหมคะ ค่ะ และต้นไม้บางชนิดนั้นก็ถือเป็นต้นไม้มงคลที่เชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงชะตา เรียกโชคลาภ ปกป้องคุ้มภัยผู้ปลูก ซึ่งมีอยู่หลากหลายชนิดนะคะ บางสายพันธุ์ก็ให้โชคลาภกับผู้ปลูก แต่ทั้งนี้ก็ยังมีเคล็ดลับสำคัญค่ะ นั่นก็คือว่าผู้ที่ปลูกนั้นต้องขยันทำงาน อดออมทางการเงิน ใช้ให้น้อยกว่าหามาได้ แล้วที่สำคัญต้องคิดดีทำดีพูดดี รักษาศีลห้า หมั่นทำบุญสม่ำเสมอ แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลนั้นก็จะช่วยเสริมดวงให้ท่านดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรม แล้วก็การกระทำของแต่ละคนด้วยนะคะ ห้าต้นไม้มงคล ว่านมงคล ตระกูลเศรษฐี เชื่อว่าปลูกแล้วรวยเฮง ต้นไม้มงคลต้นที่ห้า ต้นเศรษฐีเรือนทอง ต้นเศรษฐีเรือนทอง เป็นไม้มงคลนาม เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุยืนหลายปีค่ะ มีถิ่นกำเนิดในหมู่เกาะอินดีสตะวันตก และทวีปอเมริกาใต้ ลักษณะต้นของเขาจะคล้ายกับต้นสาวน้อยประแป้งค่ะ แล้วก็คล้ายกับต้นเศรษฐีวินสัน ทั้งนี้ก็เพราะว่าเขาอยู่ในสายพันธุ์เดียวกันค่ะปัจจุบันต้นไม้สายพันธุ์นี้นิยมนำมาปลูกเป็นไม้กระถาง นำมาวางประดับไว้ในอาคารบ้านเรือน เพราะเชื่อว่าจะช่วยฟอกอากาศได้ อีกทั้งยังมีความเป็นมงคลนามว่า หากบ้านใดปลูกไว้ การเงินจะคล่องตัว ปราศจากอุปสรรคใดๆ เหมือนดั่งชื่อต้นเศรษฐีเรือนทอง อันเป็นชื่อนามมงคลนั่นเองค่ะ ต้นเศรษฐีเรือนทองนั้นจะมีลักษณะมีกาบใบหุ้มลำต้น แต่จะแตกต่างกันตรงที่มีใบเป็นรูปหอก ความกว้างของใบแคบกว่า แล้วก็หยักเป็นคลื่นเล็กน้อย มีปลายใบมน ใบจะค่อนข้างแข็งค่ะ บนพื้นใบจะมีลวดลายด่างสีขาวครีมแต้มไปทั่วทั้งใบค่ะ แล้วเวลาออกดอกก็จะออกดอกเป็นช่อแบบเชิงลดมีกาบ ออกบริเวณซอกใบ ดอกจะมีสีขาวค่ะต้นเศรษฐีเรือนทองนั้นนิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำตอนกิ่ง เป็นต้นไม้ที่ชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี ชอบแสงแดดรำไรนะคะ รดน้ำ สามถึงสี่ วันต่อครั้ง แล้วก็หมั่นบำรุงด้วยปุ๋ยคอก ก็จะทำให้มีใบสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่สี่ ว่านเศรษฐีเรือนนอก ว่านเศรษฐีเรือนนอกนั้นถือเป็นหนึ่งในว่านมงคลที่ให้คุณด้านเมตตามหานิยมเสริมโชคลาภเงินทอง มีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะว่า หากบ้านใดปลูกไว้จะช่วยป้องกันภัยอันตรายทั้งหลาย ป้องกันสิ่งอัปมงคลทั้งปวง ช่วยเสริมสิริมงคล เสริมบุญบารมี ส่งเสริมกิจการการค้าให้เจริญก้าวหน้า อีกทั้งยังเชื่อว่าจะมีผู้คนมานิยมชมชอบ รักใคร่เมตตาเอ็นดู ให้กับผู้ที่ปลูกแล้วก็คนในบ้านด้วยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังถือเป็นหนึ่งในว่านเสี่ยงทาย มีความเชื่อว่าถ้าหากว่านเศรษฐีเรือนนอกออกดอกช่วงใด ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่วาสนาของผู้ปลูกกำลังมีดวงชะตาชีวิตที่ดี ค้าขายอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง บางท่านอาจได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ค่ะนอกจากนั้นแล้วว่านเศรษฐีเรือนนอกยังถือเป็นหนึ่งในต้นไม้ฟอกอากาศยอดนิยม แล้วเป็นไม้พุ่มที่มีเง่าสั้นๆ มีลักษณะคล้ายกันกับว่านเศรษฐีเรือนใน แต่มีจุดเด่นที่สำคัญก็คือว่าว่านเศรษฐีเรือนนอกนั้นจะมีพื้นใบตรงกลางเป็นสีเขียวเป็นมัน ตัดกับเส้นขอบใบสีขาวหรือสีครีมทั้งสองข้างของใบค่ะ แล้วจะออกดอกเป็นช่อกระจะ มีดอกย่อยสีขาวขนาดเล็กว่านเศรษฐีเรือนนอกนั้นนิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอหรือการปักชำไหลค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่สาม ต้นเศรษฐีรับเงิน ต้นเศรษฐีรับเงินจัดเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลที่เป็นมงคลนาม จัดเป็นหนึ่งในต้นไม้ฟอกอากาศช่วยดูดสารพิษ กรองอากาศได้ดี เป็นไม้ประดับมงคลใบสวยที่มีลักษณะเด่นที่ใบ คือใบของเขาจะเป็นทรงรูปไข่เป็นรูปใบพาย มีขอบใบสีเขียว กลางใบกว้าง ปลายเรียวแหลม เส้นกลางใบเป็นสีเขียวถึงสีขาว พื้นใบตรงกลางจะเป็นสีขาวหรือสีครีม ตัดกับสีด่างเขียวกระจายไปทั่วทั้งใบ มีแผ่นใบเป็นคลื่นหยักเล็กน้อย ดูแล้วสวยงาม มีเอกลักษณ์เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีลักษณะลำต้นคล้ายกับสาวน้อยประแป้งค่ะ แต่เขาจะมีจุดแตกต่างกันนะคะ ก็คือว่าลายบนแผ่นใบนั่นเองค่ะ ต้นเศรษฐีรับเงินนั้นเป็นไม้ประดับมงคล นิยมปลูกประดับไว้ตามบ้าน ตามบริษัท ตามสถานที่ทำงาน หรือนำมาปลูกใส่กระถาง ตั้งไว้บริเวณพื้นที่ที่จำกัด เช่น คอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือตามร้านค้าอื่นๆ ก็จะดูสวยงาม ช่วยเพิ่มบรรยากาศให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ต้นเศรษฐีรับเงินนิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำลำต้น แล้วก็จะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย ที่มีการระบายน้ำได้ดีนะคะ รดน้ำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอค่ะการปลูกต้นเศรษฐีรับเงินนะคะ ต้องปลูกให้เขาได้รับแสงแดดอย่างเหมาะสมด้วยค่ะ ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สีแล้วก็ลายของเส้นใบเปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่สอง ว่านเศรษฐีน้ำเต้าทอง ว่านเศรษฐีน้ำเต้าทอง มีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า ว่านมหามงคล หรือว่านระฆังทองค่ะ ว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองนั้น เป็นว่านที่มีลำต้นอยู่ใต้ดิน มีหัวคล้ายหัวหอม แล้วก็มีใบเป็นรูปแถบยาวแคบ คล้ายใบเตยหอมค่ะ แผ่นใบเรียบมีสีเขียวเข้มเป็นมัน ดอกจะออกเป็นช่อจากซอกใบกลางลำต้น แล้วช่อดอกจะคล้ายกับซี่ร่ม ดอกมีสีขาวสวยงามมากค่ะ ว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองนั้น เป็นหนึ่งในว่านมงคลที่นิยมปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับ เพราะว่าเขามีดอกที่สวยงาม แถมมีกลิ่นหอม มีความเชื่อว่าต้นเศรษฐีน้ำเต้าทองนั้น ถ้าปลูกไว้ที่บ้านหรือร้านค้า จะช่วยให้ทำมาค้าขายดี ช่วยเรียกลูกค้า ทำให้เข้ามาอุดหนุนในร้าน แล้วก็อยากเข้ามาอุดหนุนอีก ช่วยเรียกทรัพย์ รวมถึงช่วยปกป้องคุ้มภัยบ้านเรือน ตลอดจนผู้ที่อยู่อาศัย แถมยังมีคุณด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม แล้วยังถือเป็นว่านที่ช่วยป้องกันไฟไหม้ หรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ว่านกันไฟค่ะว่านชนิดนี้ถือเป็นว่านเสี่ยงทายโชคลาภนะคะ ถ้าหากบ้านไหนปลูกไว้แล้วว่านเจริญงอกงามดี ออกดอกสวยงาม เชื่อว่าให้เตรียมรับข่าวดี หรือบางท่านกำลังมีดวงชะตาที่ดี อาจมีโชคลาภทางการเสี่ยงดวงค่ะ ว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองนั้นสามารถนำมาปลูกเป็นไม้กระถาง ประดับไว้บริเวณหน้าบ้าน นิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อ เป็นว่านที่ชอบแสงแดดรำไรนะคะ และจะเจริญเติบโตช้าว่านนี้เมื่อถึงฤดูหนาวจะพักตัวนะคะ และจะกลับขึ้นมาเป็นต้นใหม่ในฤดูร้อนค่ะ ต้นไม้มงคลต้นที่หนึ่ง ว่านเศรษฐีนางกวัก หรือว่านมหาเศรษฐี ว่านเศรษฐีนางกวักถือเป็นว่านมงคลโบราณที่ค่อนข้างหายากในปัจจุบัน เป็นว่านที่เลี้ยงยาก แตกหน่อยาก มีความเชื่อว่าหากบ้านใดปลูกว่านเศรษฐีนางกวักไว้ ว่านนี้จะช่วยกวักทรัพย์ กวักโชคลาภ กวักผู้คนและลูกค้าให้เข้ามาอุดหนุนในร้านไม่ขาดสาย เหมือนดั่งชื่อว่านเศรษฐีนางกวักนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะนะคะท่านที่ปลูกว่านนี้แล้วดำรงตนอยู่ในศีลธรรม และยิ่งปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแล้ว เชื่อว่าว่านนี้ก็จะยิ่งช่วยเสริมโชคลาภ เสริมบารมีของผู้ปลูก เพราะว่านนี้ถือเป็นว่านเสี่ยงทาย มีความเชื่อว่าว่านเศรษฐีนางกวักนั้นมีเทวดาปกปักรักษาอยู่ หากว่านออกดอกสวยงามเจริญสมบูรณ์ดี ทายว่าผู้ที่ปลูกจะมีความสมบูรณ์พูนสุข มีโชคลาภ มีเงินไหลมาเทมา เหมือนดังชื่อของว่าน ดังนั้นความขลังของว่านนี้จึงขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของผู้ปลูก และจากแรงอธิษฐาน และการกระทำของผู้เลี้ยงว่านนั่นเองค่ะว่านเศรษฐีนางกวักนั้นใบจะคล้ายกับใบว่านกวักแม่ทองใบค่ะ แต่จะยาวกว่าแล้วก็แคบกว่า ขอบใบจะปิดเป็นริ้วตลอดช่วงใบ เหมือนว่านเท่าหนังแห้ง มีก้านใบยาว ทั้งใบและก้านจะหนามีสีเขียว หัวว่านคล้ายหัวหอมใหญ่ มีสีขาวอมเขียวค่ะ เคล็ดลับในการปลูกว่านชนิดนี้นะคะ คือให้ปลูกวันพฤหัสบดีข้างขึ้น ก่อนรดน้ำทุกครั้ง ให้ท่านเสกน้ำด้วยคาถา นะโมพุทธายะ เป็นจำนวนสามจบหรือเก้าจบ เชื่อว่าจะช่วยเพิ่มความขลังให้กับว่านค่ะแอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคล ว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ